สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเลยที่ผมพูดไปสามเรื่องเนี่ยคุณต้องไปฝึกฝนนะครับ ผมขอเปิดกลับไป TradingView อีกที ไปทำอย่างนี้ให้ได้นะครับไปตีเส้นอย่างเงี้ย ที่ผมทำ นะครับ ตีเส้นอย่างเงี้ยให้ได้นะครับอ่ะผมตีให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้มันกลับมาเป็นกราฟขาขึ้นผมก็ตีแนวนอนอย่างนี้ เนี่ยมันสร้างกรอบตรงนี้เนาะ Trend line ปุ๊บ แบบนี้เลย คือตรงเนี้ยมันเป็นการ สร้างกรอบขึ้นมาคุณจะได้พอเข้าใจว่าอ๋อมันคือการวิ่งขึ้นลงในกรอบนี้ ประมาณอย่างนั้นอ่ะผมดูเข้าไปบน time frame ที่มันย่อยกว่านี้ ถ้ากราฟที่ขึ้นลงเป็นแนวเฉียง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับเป็นแนวชันหน่อยเนี่ย เราจะเรียกว่า ตลาดที่มันมีเทรนนะครับมันเกิดเทรนนะครับ ส่วนใหญ่นักลงทุนจะเทรดกันบนตลาดที่มีเทรนนะครับตลาดที่เป็น sideway ออกข้างๆอย่างเงี้ยจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักแนวตรงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันเทรดยากนะครับเพราะมันก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ดูค่อนข้างยากเหมือนกันก็ Bitcoin ก็ขึ้นไปสร้าง high ตรงนี้แล้วก็ย่อลงมาเนาะประมาณนี้ครับ แนวนอนผมก็ตีตรงนี้ให้แล้วเนาะตรงนี้อ่ะสิ่งที่ผ่านมามันสร้างกรอบตรงนี้ผมก็ให้ค่าสำคัญ กับในกรอบ channel นี้ ถูกไหม ผมบอกว่าโอ้โหผมตกรถครับ สามหมื่นผมซื้อไม่ทัน ซื้อเท่าไหร่ดีครับพี่ โอ้โห ผมก็บอกว่าโอเค คุณลองดูก่อนดีมันขึ้นไปเนี้ย ผมก็ไม่รู้หรอกมันจะย่อลงมาเมื่อไหร่แต่พอมันย่อลงมาปุ๊บมันสร้างฐานแล้ว ถูกไหม ถ้ามันลงมาแล้วมันไม่หลุดตรงเนี้ย วิธีง่ายๆนะวิธีง่ายๆนะต้องพูดว่าวิธีง่ายๆนะคุณก็ซื้อมันตรงนี้ดิ ถูกไหมใครจะไปซื้อตรงนี้ล่ะ ก็ได้ไปซื้อตรงนี้ก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องดูให้ให้นัยยะสำคัญว่าทำไมคุณถึงต้องซื้อตรงนี้ ถ้าคุณดูกว้างขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นแนวต้านไง อ่าถ้ามันชนอันนี้ปุ๊บแล้วมันไม่ผ่านมันก็ต้องย่อดิ ถูกไหมหรือมันมีสองอย่าง มัน ลงมารับตรงนี้มันเด้งขึ้นไป ตรงนี้ก็แปลว่ารับอยู่ดิ ถูกไหมมันก็ดูแค่นี้แหละครับแนวรับแนวต้านที่เป็นเอ่อเอ่อ trend line นะครับมันก็ดูแค่นี้แหละครับถ้าใช้วิธีนี้นะครับประมาณนั้น คนเก่งหน่อยอาจจะมีอ่า indicator เหล่านี้มาช่วยดูนะครับ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี อ่า Stochastic ผมปิดก่อนเดี๋ยวจะงงวันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับ ทีเนี้ย ดูแค่กราฟตรงเนี้ยแล้วเราก็ซื้อเลย มันเกิดที่ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าโอ้ลงมาตรงนี้ซื้อเลย มันก็อาจจะพลาดก็ได้ ถูกไหม แต่ถ้าเรามีเครื่องมือเหล่านี้มาช่วย เราจะรู้ว่ามันย่อลงมามาแล้วโมเมนตัมตรงเนี้ย มันค่อนข้างถูกแล้ว โมเมนตัมก็คือสมมุติว่ามันมีการชะลอของราคาแล้ว อยู่ในโซนที่มันเราเรียกว่า oversold แล้ว ก็คือคนขายเยอะมากกว่าคนซื้อแล้ว คนที่ดูเทคนิคเป็นเท่านั้นนะถึงจะเข้าใจตรงนี้ แล้วก็รู้ว่าโอ้ตรงเนี้ยมันคือจุดที่มันชะลอแล้ว แล้วมันมาอยู่แถวๆเนี้ย คุณก็ซื้อบน time frame ที่คุณดูนะ ต้องพูดบน time frame ที่คุณดู เพราะว่าถ้าคุณไปดูบน time frame หนึ่งชั่วโมง มันอยู่ตั้งนี่แน่ถูกไหม ผมถึงบอกคุณว่าคุณเทรด time frame ไหน คุณต้องดู time frame นั้นเป็นหลัก ถ้าคุณมาเอ่อดูเอ่อเทรด time time frame หนึ่งชั่วโมง แต่คุณไปดูห้านาทีอ่ะ โอ้โห ถึงตรงนี้คุณซื้อนะครับ แต่เวลาเวลาเวลาขายคุณก็ต้องขายให้มันเร็วหน่อย คุณต้องขายให้เร็วกว่าคนอื่น ถูกไหม คุณก็ได้กำไรน้อยนะครับ แต่บน time frame หนึ่งชั่วโมง อาจจะมีการเหวี่ยงที่มันเยอะหน่อย ประมาณนั้น ตี trend line ตรงนี้ให้เป็นนะครับ โอเค